สวัสดีค่ะ พี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่จะพามารับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นเลยนะคะ ก็จะเป็น 3 map เลยนะคะ map แรกที่เราจะมารับนะคะ ก็คือ map Listen City นะคะ นี่นะคะ ก็กดไปดูที่อีเวนต์เลยนะคะ ก็คือรองเท้านั่นเองนะคะ ตอนนี้พี่ได้รองเท้าแล้วนะคะ ก็เก็บวันละ 50 50 50 นะคะ พอเก็บเกล็ดหิมะได้ 300 อัน เราก็จะได้รับรองเท้าอันนี้เลยนะคะ ใครยังไม่ได้ทำว่างก็มาทำนะคะ มีเวลาทำอีก 10 วันนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือของชิ้นนี้นะคะ เขาบอกเป็น item ฟรีนะคะสำหรับคอนเสิร์ตนะคะ ก็คืออันนี้นะคะด้านหลังของเราเนี่ยมันจะเขียนว่าเขาได้อีก 1 วันนะคะ ก็จะมีคอนเสิร์ตของคนเนี้ย <laughs> ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ จะเป็นคอนเสิร์ตของคนนี้นั่นเองนะคะ ก็ได้รับสร้อยคอนี้นะคะเข้าเซตกันเลยนะคะ บอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตหิมะสวยงามมากเลยนะคะ ก็รองเท้าที่ได้ก็นี่เลยนะคะ พี่ใส่อยู่นะคะ ถ้าใส่เป็นตัวสี่เหลี่ยม Roblox ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าใส่เป็นตัวที่เป็นแบบคล้ายๆคนหน่อยก็น่าจะยาวสูงขึ้นเข่าขึ้นไปนะ ก็จะสวยอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปกันเลย และ map ต่อไปนะคะ ก็คือ map ที่พี่พามารับ ticket อันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ map Dave Buster World นั่นเองนะคะ ตอนแรกนะคะเขาบอกว่าจะต้องได้ 10,000 ไลค์นะคะเขาจะแจกเสื้อนะคะ ตอนนี้แค่ 6,000 นะคะเขาแจกเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เข้า map มาปุ๊บนะคะ ก็จะได้รับเลยนะคะ ยังไม่ทันเข้ามาหน้าที่พี่ยืนอยู่เลยนะคะ ก็ได้รับแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูเสื้อที่เราได้กันหน่อยนะคะ เสื้อนะคะก็เป็นเสื้อสีส้มอันนี้นะคะ เป็นเสื้อ 3D นะคะ นี่นะคะ มีคำว่า Dave Buster นะคะของ map นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เสื้อทำไมมีหน้าอกอ่ะ <laughs> มีดาวด้วยทุกคนอันนี้นะคะ ก็เป็นของฟรีที่ได้รับนะคะ ก็แค่เข้า map มาก็ได้รับไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของฟรีใน map ต่อไปกันเลย และนี่นะคะก็คือ map ต่อไปที่พี่จะพามารับของฟรีนะคะ ตอนนี้มีของฟรีให้เรารับได้แล้วนะคะ ก็เป็น map ที่ว่าผสมเสื้อผ้านั่นเองนะคะจำได้ไหมเอ่ย นั่นก็คือ map Rooftopia นั่นเองนะคะ วิธีรับนะคะก็ไม่ยากนะคะ ให้ดูเลเวลด้านบนที่เป็นขีดตรงนี้นะคะ เราต้องเล่นจนกว่าจะถึงเลเวล 10 นะคะ เราก็ถึงจะได้รับของนะคะ วิธีอัพเวลง่ายๆนะคะ ก็คือเก็บไอ้สีชมพูแบบนี้นะคะ ที่มีอยู่ทั่ว map เลยนะคะ ง่ายยิ่งกว่าก็คือเราจะต้องมาเก็บอันเนี้ยที่เป็นรูปแบบเนี้ยมันจะได้เลเวลเร็วนะคะ เห็นไหมมันจะขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะ นี่นะคะ ก็ไปหาอีกอันหนึ่งก็น่าจะครบแล้วนะคะ นี่เก็บอันนี้เลย ชึบเรียบร้อย เราได้รับเสื้อ H&M Sweater นะคะ ที่เป็น 3D เหมือนกันสีเขียวอันนี้นะคะ ลาย H&M ทั้งตัวเลย ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีฟาร์มเวลไม่ยากนะคะ เดี๋ยวไปดูในตัวดีกว่านะคะ ว่าของที่เราได้รับเนี่ยมันเข้าตัวหรือยัง อันนี้นะคะ เสื้อ H&M Sweater ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเสื้อแบบ 3D เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูดีกว่านะคะ นี่นะคะก็คือรองเท้านะคะ อันนี้คือใส่เล่นใน map อยู่นะคะ ไม่ต้องโชว์เท่าไหร่เนอะเพราะว่าเห็นแล้วเนาะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นเสื้อ 3D นี่นะคะ นึกว่าจะมองไม่เห็น เดี๋ยวขอเอา accessory ออกก่อนนะคะ นี่นะคะ คือเสื้อสีส้มที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะคะ โอ้โห ใส่แล้วยังก็เหมือนพวกลับบี้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนขนาดนี้เนี่ย <laughs> อ่ะเสื้อต่อไปนะคะ เป็นเสื้อสีเขียวนะคะ แขนยาวนะ เป็น H&M อันนี้สวยอยู่นะ อันนี้ ทั้ง3ชิ้นรับไม่ยากเลยนะคะ ก็ใครว่างแล้วก็อย่าลืมมารับกันนะคะ รับไม่ยากเลย รับง่ายมากๆเลยทั้ง3ชิ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า เฮ้ย ตัวนี้สวยอะ